สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทาง ฮานอย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ นะครับสำหรับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี ออก สี่เจ็ดห้าเก้าเจ็ด นะครับ สี่เจ็ดห้าเก้าเจ็ด ก็มารุ้นกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ยังไงฟังผมทั้งคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านครับ เพราะคลิปไม่ได้ยาวมากครับ แค่ประมาณ สอง นาทีเองนะครับ วันนี้เมื่อวาน มีเดี๋ยวผมขอรันแป๊บนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าวัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันจันทร์เปิดมาเบิ้ลวันอาทิตย์เปิดมาเบิ้ลวันจันทร์เบิ้ลวันอังคารหาม วันพุธเบิ้ลวันพฤหัสไม่เบิ้ลเออมีเมื่อวานไม่เบิ้ลไม่หาม แล้วไม่ได้ส่งท้ายด้วยเบิ้ล เจ็ดห้า ห้าตามสี่ครับห้าตามสี่ได้สุดสี่ครับขาลุดขาวิ่งจากสี่ครับ สามสี่ ห้าสี่ สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่ครับสามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่ สี่เก้า ห้าหก ห้าเก้าครับ มัดเก้าเข้าไปครับ สามตัวครับ เก้าสามสี่ เก้าห้าสี่ เก้าเจ็ดสี่ เก้าเก้าสี่ เก้าสี่สี่ เก้าห้าหก เก้าห้าเก้า เก้าห้าห้า ครับ สำหรับฮานอย วี พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรู้ผลนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เจอที่วันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้หวยรัฐบาลออกใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ